หลอดนะครับ เราจะถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปในเบ้า ปึ๊บ ครอบ ครอบ แล้วก็ปัดทำความสะอาดหน่อย ปัดเข้าไป หมุนให้ถูก
รู้สึกมันจะอยู่ ผิดทางตรงไหน
ถูกทางไหม หนึ่งตัวน็อต สองตัว น็อต ตัวที่สาม ที่สาม หนึ่งตัวน็อตสามตัวเหรอ
ใช่ครับมีอยู่สามตัวครับ
อ่าไอ้หิ้วขึ้นมา
แล้วก็ ตัวนี้ มันจะมีตำแหน่งของมันตัว นี้อยู่แล้วก็ดึงออกแล้วก็มาใส่ที่ที่เดิมของมัน
อ๋อขั้วไฟใช่ไหม
ใช่ครับใช่ขั้วไฟ
ขั้วไฟต้องดึงออก
งัดออกมันแน่นนะนะต้องงัดออกนะ
ถอดขั้วไฟอันเก่า ก็มาใส่ มีสลับซ้ายขวามีไหม
อันนี้ต้องใส่ตำแหน่งใครตำแหน่งมันครับอาจารย์
มันมีสีมีอะไรบอกไหม
ไม่มีครับอาจารย์
เราจะรู้ได้ยังไง
ก็ตอนดึงออกมาก็ก่อนจะเอาออกก็ ดูก่อนแล้วก็จำแล้วก็ค่อยเอามาใส่นั่นเอง
จำไว้ จำไว้ว่า ข้างไหนเป็นข้างไหน
ครับผม
ต้องจำนะครับ ถ้าใส่ผิดเกิดอะไรขึ้น
มันก็ไม่ถึงกับเกิดอะไรขึ้นหรอกครับอาจารย์พอดีว่า เขามาอย่างนี้เราก็ใส่ตามเขาแค่นั้นเองแต่ว่าที่ว่าจะลึกๆเนี่ยผมก็ยังไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นขนาดไหน
วิธีใส่เข้าไปในในซองมัน
เสียบนี้ก่อนนะครับอาจารย์เสียบสายไฟก่อน
เกี่ยวสายไฟก่อนนะครับ นะมืดเลยนะมองไม่เห็น ว่าข้างในมันมีขั้วให้เสียบด้วยกัน อืมแล้วก็เอาตรงนี้ลงไป
มันจะมีนี่ฮะมันจะมีเขี้ยวอยู่สองตัวนี่ครับซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีรูนี่ครับรูรูใส่ให้มันลงเข้าไปในรูอย่างนี้
อืม ครับ
นี่อย่างนี้ครับ อย่างนี้
ครับ ใช้น็อตกี่ตัว
ขันสกรูตัวเดียว
น็อต ที่มันคาอยู่หนึ่งตัว
ไอ้ตัวนี้มันจะโยกได้เราต้อง
ครับ
กดให้มันลงไป ให้มันล็อกนี่ไหม
แค่กดให้มันล็อกครับ เสร็จปุ๊บก็เอาเอาฝาใช่ไหมครับ เอาฝาเอาพลาสติกก่อนพลาสติกลงไปก่อนทีหนึ่ง
พลาสติก
เออ แล้วก็แผ่นด้านนอก อืม แล้วก็น็อต ตรงนี้น็อตกี่ตัว
ตัวเดียวครับสกรู
น็อตตัวเดียวขันไป
เสร็จแล้วปิดฝา
ปิดฝา ด้วย
ใส่ข้างหลังก่อนนะครับอาจารย์
เอาหลังก่อนนะครับฝาใส่ข้างหลัง
ใส่ข้างหลัง ใส่ข้างหลังให้ลงก่อนตรงนี้นะครับใส่ข้างหลังให้ลงก่อน
ครับ
ให้มันลงสนิทอย่างนี้ปุ๊บตบลงไปครับ
สุดยอด
อ่าแค่
เรียบร้อยนะ
แค่นี้แหละครับ
แค่นี้แหละครับ Acer รุ่นอะไรเอ่ย
แล้วก็ขันสกรูจะมีสองข้างนะครับซ้ายขวาข้างละตัว ขันเข้าไป
สกรูซ้ายขวา ข้างนั้นด้วย
ไม่ต้อง
ข้างนี้
ไม่ต้องแน่นมากนะครับแค่พอตึงๆมือก็ให้รู้ว่าสุดก็พอละนะครับ ตัวนี้มันแตกได้ครับ ถ้าขันแน่นมากมันจะแตก
ครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะอุปกรณ์ไขไขควงแค่ตัวเดียวนะ
ไขควงสามตัวครับ มีไซส์ใหญ่หัวใหญ่หัวกลางแล้วก็ไขควงแบน
อุปกรณ์ โอเคครับ
สามตัว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ